UMC ติดต่อผู้สมัครค่ะสำหรับใครที่ผ่านรอบออนไลน์ Assessment เพื่อไปรอบของตัว HR Interview แล้ว ซึ่งเขาไล่การคัดมาตั้งแต่ 24 25 26 27 ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้น้องๆหลายๆคนได้รับสาย call ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายนแล้ว และวันที่ 16 เมษายนตอนนี้ก็เริ่มมี call ซึ่งจะนัดไปวันที่ 24 และ 25 และหลังจากนี้ใครที่ผ่านที่เป็นล็อตที่ 2 น่าจะถูกเรียกไปในวันที่ประมาณ 26 27 ก็จะบอกว่าเวลาพวกเราจะไปนะให้เราพูดเรื่องของวันที่เราสะดวกไม่สะดวกให้ดี เพราะว่าตอนนี้ Management Trainee หลายโครงการกำลังคัดแล้วมันชนกัน เช่นอะไรบ้าง Management Trainee ของ OMT RMT ก็คัดกันวันที่ 24 เมษายนนี้ ในขณะที่ TTB MT ก็คัดวันที่ 26 นี้เป็นรอบ Final ส่วนค่ะของตัว Betagro 26 มี group class 27 มี Final Interview นี่คือ 3 โครงการแล้วนะ ยังไม่รวม Group M ที่กำลังเรียก ถ้าจำไม่ผิด Group M ไม่ 24 ก็ 26 นะที่เขาเรียก และอะไรอีกบ้างพี่รัก และโครงการของ UMC นี้ก็คือ 24 จนถึง 27 เช่นเดียวกัน คุณเห็นไหมว่าหลายโครงการมันกำลังซ้ำซ้อนกันอยู่ นี่ยังไม่รวมของตัว True Next Gen นะ True Next Gen ใครที่ผ่านกำลังถูกเรียกเข้าไปทำ assignment case เพื่อนเรียกจะบอกว่ามีโอกาสอย่างมากที่เหล่านี้กำลังจะชนกัน มีอะไรอีกบ้างพี่รักไทยยูเนียนก็เหมือนกันนะ หลังวันที่ 19 เริ่มเรียกเข้าไปทำเคสกลุ่มแล้วก็สัมภาษณ์เดี่ยวแล้วอะไรอีกบ้าง ตอนนี้ UOB Associate เดี๋ยวจะเรียกคนที่ผ่านเข้าไปทำ Panel Interview เช่นเดียวกัน ซึ่งจริงๆคิดว่าน่าจะเป็นช่วงสิ้นเดือนหรือว่าช้าสุดก็คือต้นเดือนหน้าคือเดือนพฤษภาคมสัปดาห์แรกเพราะพี่รักจะบอกว่าใครจะไปนะ 24 ถึง 27 เป็นช่วงวันที่ Management Trainee หลายโครงการเริ่มมีการคัดเลือก ไม่ว่าจะเป็นทั้งรอบ Assessment Group Class หรือ Final Interview ใครจะ up skill เตรียมความพร้อมไปหลายโครงการอย่าปล่อยให้ตกให้พลาดนะ พี่รักจะบอกถ้าเราไปหลายโครงการแนะนำให้เรา all in เพราะโอกาสในชีวิตไม่ได้ผ่านมาบ่อยๆ มีน้องปรึกษาพี่รักถามกลับมาว่าพี่รักคือผมยอมแพ้ละ คือตอนแรกไม่คิดจะเรียนคลาสสอนสด แต่พอไปแต่ละทีคือแบบมันตกมันพลาดกลับมา ผมยอมแพ้ละ ผมจะมาลงเรียน เพื่อนพี่รักจะบอกว่าอย่าให้ถึงกันนั้นว่าจะต้องไปตกมาหลายเวทีถึงจะมายอม all in พี่รักจะบอกว่าน้องนะที่เข้า management trainee ที่ง่ายที่สุด คือน้องที่อยู่ปี 4 แล้วเขาวางแผนจะเข้าตั้งแต่แรกเขามา up skill มีน้องพี่รักอยู่ปี 4 ไปเข้า MT 50K ได้ แล้วได้งานก่อนที่จะจบด้วยซ้ำเพราะว่าเขาวางแผนตัวเองไว้ก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่เคยไปตกมา จะทำให้ตัวเองเวลาเรามา up skill เราจะเก่งเราจะมีไหวพริบเราจะมีความมั่นใจ เวลาเรายังไม่เคยไปตกที่ไหนมาไอ้ความมั่นใจอ่ะมันคือมันขึ้นไปสูงไงพอไปอยู่หน้างานมันก็เลยโดดเด่นเพราะแม่จะบอกว่าใครที่วางแผนเพื่อเป็นผู้ชนะเพื่อเป็นผู้นำเกมแต่แรกแนะนำให้ up skill ก่อนที่เราจะไปพลาดมา ส่วนใครที่ไปพลาดมา 2 งาน 3 งานแล้วพี่รักจะบอกว่าโอกาสในการเข้า management trainee มันมีแค่ 3 ปีหลังจากพวกเราจบนะ ถ้าเราไม่ all in ในช่วงเวลาเหล่านี้การเป็น first jobber เนี่ยเจ็บปวดกว่ามาก เพราะว่า 1 เงินเดือนไม่ได้สูงมาก 2 คือเราทำงานเป็นคนที่อยู่ปลายสุดท้ายของ manager layer สุดท้ายขององค์กรทำให้งานมันไม่ท้าทายแต่กลับกันนะ management trainee ให้ประสบการณ์ที่คุ้มค่ากว่ามากงานยากกว่างาน rare item กว่าเงินก็สูงกว่า เราถูกวางค่าคาดหวังที่สูงกว่า เราจะเก่งขึ้นมากๆกับสิ่งเหล่านี้ พี่ลักไม่ได้อยากให้พวกเราทำงานไปตลอดชีวิต แต่การทำงานประจำ 5-10 ปีแรกสำคัญมาก ถ้าเราเอาตัวไปอยู่ใน position ที่ตัวเราเองไปเจอเรื่องยากตลอดเวลา สิ่งแวดล้อมดีๆจะพาให้เราเก่งขึ้น ไอ้ความเก่งเนี่ยต่อไปคุณจะออกไปเป็นทำธุรกิจส่วนตัว หรือจะโตไปเป็นผู้บริหารในอนาคต คุณย่อมสามารถหาทางออกและเลือกเส้นทางชีวิตตัวเองได้ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าจุดเริ่มต้นคนที่มีภาวะผู้นำสูงเขาจะวางแผนตัวเองไปถึงเป้าหมาย เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยอย่ารอให้ตัวเองต้องไปพลาดไปตกมา อยากให้เริ่มวางแผนตั้งแต่แรก และใครที่บอกว่าพี่ลักหนูเริ่มมองเห็นทางละ อยากจะปรึกษาเข้าโครงการ management trainee กับพี่ลักฟรีๆปรึกษาได้เลยนะ ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราส่วนและใครจะ all in ไป MT หลายที่แบบกลุ่มจะเรียน 20-23 นะ เดือนเมษายนนี้ 10 โมงเช้าจนถึงเที่ยงตรง มีแค่รอบเดียวเท่านั้นสอนสดผ่าน Microsoft Teams ส่วนใครจะ all in แนะนำเรียนเป็นแบบเดียวมากกว่า 90% ของคนในคลาสพี่ลักเขาเรียนกันแบบเดี่ยวนะ ก็จะบอกว่าเดี่ยวหรือกลุ่มก็แล้วแต่พวกเราเลย เพราะว่ากลุ่มเองจัดไตรมาสละ1ครั้ง แล้วมันมีเรื่องของตัว budget ที่มันถูกลงมาเกินประมาณครึ่งนึงอ่ะมันไม่แล้วจะบอกว่าใครที่อยากจะเตรียมความพร้อมพี่ลักอยากที่จะ all in อยากที่จะเรียนรอบสอนสดอยากที่จะ up skill และฝึกไหวพริบเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าคนเหล่านี้สามารถเอาตัวมาอยู่ในโอกาสแบบนี้ได้ ความเก่งมันเกิดจากการฝึกฝน เวลาเราฝึกบ่อยๆ พวกเราจะมีไหวพริบในการนำส่งเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าทุกคนเก่งหมดจบมาสูงจบมาเกรดสูงหมด แล้วก็เป็นคนที่ถ้าเราเคยผ่านมหาลัยมาแล้ว ทุกคนมีความพร้อมในการเข้า MT เหมือนกันหมดนะ แต่ปัญหาก็คือว่าความมั่นใจมันต่างกันไอ้ความมั่นใจอ่ะมันเติมได้จากการฝึกฝน ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังจะเจออะไร เราฝึกพูดคุยถามตอบเห็นไหวพริบแล้วก็logic ตีค่าหรือ leadership skill ให้แตกเรารู้ว่าต้องนำส่งอะไร ไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์ต่อให้คุณไม่จบตรงสายมันไม่เกี่ยวเลยนะ สิ่งที่คุณต้องมีคือ 1 leadership skill 2 คือรู้เทคนิคในการคิดวิเคราะห์ที่ไม่จำเป็นจะต้องเรียนมา 4 ปี 5 ปีไม่ต้องนะมันมีหลักการของมัน ซึ่งพี่จะบอกว่าถ้าเขาจะเอาคนที่จบตรงสายจริง เขาจะไม่รับใครที่จบอะไรมาก็ได้ตั้งแต่แรก แปลว่าเขาเปิดกว้างโจทย์มันเปิดกว้างอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น innovation case หรือจะเป็น decision making 2 รูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่มีการคัดในประเทศไทย ซึ่งจบอะไรมาพวกคุณก็ทำได้หมดนะพันเพชรจะบอกว่าถ้าเขาจะคัดแค่ตรงสายเขาจะบอกเลยรับแค่ finance เท่านั้นจบบัญชีจบ marketing หรือว่ารับแค่วิศวกรรมเท่านั้นไอ้พวกนี้เรียกว่าจบตรงสายคุณต้องมีความรู้และ logic ในสายงาน แต่อื่นๆที่รับใครที่จบมาใกล้เคียงก็ได้แปลว่าเขา set zero standard ทุกคนเท่ากันนะเพราะฉะนั้นไปเริ่มจากศูนย์จนถึง100เหมือนกันเลยใครที่มีของอยู่แล้วเขาจะไปเอาคนเหล่านั้นออกมาเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ up skill ด้วยการแนะนำว่าเอาตัวมาอยู่ในโอกาสปรึกษาโครงการ Management Trainee ปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ